ทำไม จะไปไหน จะไปไหน จะไปไหนคะ จะไปไหน หิวข้าวเหรอ ใช่แล้วเวลากินข้าวเหรอ ใช่เหรอ ใช่เวลากินข้าวแล้วเหรอ คิดดิ จริงเหรอ จริงเหรอ ใช่เวลากินข้าวเหรอ อะไรอ่ะ จริงที่สุด เหรอ ไปดีไหม อะไร กินอะไรกันแน่ อันนั้นน่ะเหรอ กินหนม กินหนมก่อน โอเค ไปเอามา เอาสิ กินหนมก่อน แม่ก็คิดว่าหิวข้าว โถโถโถ มา ส่งมา กินหนมแล้วก็ลงไปข้างล่างนะ รอ อ่ะ คอยก่อน คอย คอย คอยก่อน อ่ะ กินชิ้นนี้ลงไปกินข้าวนะ คอยก่อนเดี๋ยว คอย คอยหน่อย เออเฮ้อ เนี่ยกลิ่นมันอ่า เดี๋ยวสิ กลิ่นมันเย้ายวนดมไว้ก่อน ดมดมคอย คอย คอย คอยก่อน คอย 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 โอเค เอาไป ลงล่างเลย กินข้าว เตรียมไปกินข้าวข้างล่างเลย นะ แค่นี้นะ จบนะ เข้าใจ?